ผ่านนี้ก็ได้ ผ่านเถอะ อืม
ที่จะไลฟ์ลุกปุ๊บ เอาเอาตัวใหญ่เด้อฮะ ไปแล้ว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  สิบนาทีอะนะ ตรงนี้อะ
จำนวนมีอะไรได้ปั๊มมันไกลๆนี่ดิ
เออใช่
ต่ออยู่เลยนะ
เออเดี๋ยวปลาขาวต่อหนุนอีกมาให้มั่งเล่นทางนี้ไว้ ให้มันเล่นทางนี้ไว้ เห็นทางหลังไว้เห็นทางหน้าไว้ เออ action น้อย นี่ต้องงี้ นี่อ่ะ ยังอีฝักยาย ยังอีฝักยายยังอีฝักยาย
น้ำวนหนุนนะ
กินอีก
ตอนตัวขึ้น
นะ
มาทำไมวันนี้ฮอตจริง
ไหลข้างตัว อืมเอาเยอะ
หวยอะไร
กี่ผมยืนอยู่หน้าประมาณสิบนาทีอะ
หวยอะไรลูกพี่
สวยแล้ว
เรื่องเรื่องจริงจริงจริงแล้วเนี่ย
จ้อง
ใจเย็นอย่ารีบไปไหน
อืมใจเย็น
วันนั้นคือจะบอกว่ายังอดอยู่ อย่ารีบไปไหนแต่ตีกันสูง หลงรู้ยังเนี่ย
อืม
ไอ้หลงรู้ยังอ่ะ
ว่ายังยังไม่เห็นว่าไง
ยัง เอารู้ว่าได้ยังอ่ะ
รู้แล้วมั้ง
ตัวอะไรมันจะ
เออ ตัวแรกคาดประพาอะไรตรงเนี้ยขึ้นขึ้นขึ้น
เนี่ย
หายหาย กิ่งไม้ได้ คาดจริงจริงขาบอน คาดไหลลงบัดปึ๊กเดียวไปเลย มาที่นี่แหละ
คนเดียวมันลำบากด้วยดิ ฉันนี่ ต้องลอยบอบจริงๆคนเดียวอ่ะอืม
หลักแรงอยู่
เอาได้กันเนี่ย
ง่ายไม่เท่าไร ไม่ไม่โตวับ
โลเท่าไหร่อ่ะ สิบโลกันเนี่ย
ตัวแรกตัวแรก โล
จะได้กินตัว
ตัวแรกไม่เห็น ตัวแรกลากไปไกล
ตัวแรกไม่เห็นนะดิหลับนู้น
โอ้โห งูเนี่ยฟักตบตรงเนี้ย
มัวแต่เอนี่กันซะ ตีเบ็ดกันซะ ปล่อยแล้วแง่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 อยู่วะ
ตอนนี้ก็แปดโลได้ไหม นะ
ดูหน้ามองยาก
มีน้ำแล้วนะก็จับเป็นลูกเลยชิบหายเห็นตัวลูกแหละพิษก็ไม่เท่าไร
เอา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 
สวมหัวเลยปุ๊บ สวมหัวเลยปุ๊บ
เข้าเลยชุดเอาไหม
อ๋อครับเลย
เออเอา
พออย่างเงี้ยเข้า
คืนนั้นไหนทองแดงอ่ะคุยทองแรกมันนะ เออทองตัวหิวนะครับ
กายกาย อืม
มันแล้วตัวเบ็ดที่พ่อ
อ่ะนะแต่ไฟตัวนั้นนิดเดียวเนี่ยวะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปลบ
กว่าดิ
สิบสองโล
กว่าเราอยู่ในน้ำ